สวัสดีครับ พี่น้องปองกกพี่น้องปองปาย มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศตอนนี้อยู่ในสำนักงานนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้อยู่ในสำนักงาน โอ้ย แดดจ้าอีกแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีเลยนะครับพี่น้อง บรรยากาศดี พ่ออ้วนกำลังกุกกุกกัว โอ้ เผาขยะ
คือปวด
เออ ไม่ มาแล้วเหรอพ่อ โอ้ย พ่ออ้วนมาแล้วครับพี่น้อง คนถามหาหลายในไลฟ์สด เราเป็นยังไง
ของข่าวอยู่
ฮะ
สงสัยสิว่าพ่ออ้วนไปไส
เออ
พ่ออ้วนก็บ่เห็นไปงานมาติ
แม่น น้องเพิ่นเสียพี่น้อง ผู้ที่มาเฮ็ดคอนวอยนำมันละตะกี้ ไอ้เสก ไอ้เสกเนี่ย แล้วกัน ส่วนมากพี่น้องจะฮู้จักแต่อัน ไอ้ขุนเดช ผู้โชเฟอร์ขับรถบัส เออ ขับรถอันหกล้อ บรรยากาศในสำนักงาน 25 26 เพิ่นก็ไปนำคือเก่าพี่น้อง พ่ออ้วน 25 26 แล้วก็วันที่ 3 งานเวิร์กพอยต์อีก
ปล่อยหลายงานอยู่
หลายงานอยู่ เดี๋ยวเข้าเรื่อยๆ เวิร์กพอยต์ ปีหน้ามันก็เจ้าจัดนี่ โอ้ย มันได้เดือดสายกับพวกเจ้าเนาะ 76 จังหวัดแหม เจ้าจะไปทั่ว ทั่วทุกจังหวัดเด้
บ่ได้ไปคือเก่าบ่เคย
ว้าย แม่นเพิ่นได้เอาเฮานี่ 76 งานนี่ อ๋อ ห้องท้องแล้วเนาะ <laughs> ได้ยินทีมงานเพิ่นว่านะ ปีหน้าก็เริ่มออกงานทุกวันว่าซั่น
ช่วงปิดฤดูกาลบ่มีงานนะ
บ่ บ่ เพราะปีหน้าเขาเจ้าจะเฮ็ดอันสัญจรไป 76 จังหวัดเลยเด้พ่อ
ออนทัวร์
ออนทัวร์เลย
ทุกจังหวัดเลยบ่
แม่น
เฮาก็บ่ได้ติดต่อยหอยตามเพิ่น
ว้าย ต้องติดต่อยหอยตามเนาะ เพราะว่าอันอื่นเขาก็เตรียมถูกไหม
อันอื่นก็ได้งานบ่ว่างเนาะ
งานบ่ว่าง แจกส่งแจกเสื้อเหมือน โอ้ย ไปเอาอยู่บูธ
ได้นำหมู่บ่ล่ะ
ได้สองตัว
โอ้
วันที่ 3 พาไปเล่นเกมอีก
เสี่ยเวิร์กพอยต์
เสี่ยเวิร์กพอยต์
เสี่ยใหญ่บ่
ว่าเสี่ยยันชัยโยไหม
โอ้ เสี่ยชัยโย
ผู้สนับสนุนไหม
โอ้ ได้ชัยโยมาหนุนเนาะ
ฮะ
อะไรชโยมาหนุนเนาะ
เออ ว้ายได้เจ้าโยมาหนุนคักแล้วสปอนเซอร์8ตัวพุ่นเนาะ
เออ
มีแต่อันดังๆโอ้ยแลกแต่ซอย
ที่บอกยังไง
รถ อันนั่นบัดนี้ ยี่ห้อรถ ไทเกอร์เนาะ แล้วก็สม แล้วก็มาม่าไว้ๆบัด
สมโอทีสมโอทีบ่
สมมัน
สมโอทีที่ติดรถไฟตูน
แม่นๆนี่ล่ะสมโอที่ นั่นมันบริษัทสมเขาเจ้าเฮ็ด <laughs> มันก็เจ้าเนี่ยพวกไว้ ติดให้แม่ในเด้อนี่สมโอที่ ติดให้ลุงตู่ใหม่นะ เรามักอยู่ดอก
บ่ได้เงินพี่ติดเดี๋ยวโฆษณาให้พี่
ฮะ
ไปตัวเราแต่พอจะติดให้เราโฆษณาให้พี่กันเลยเรา
แม่น <laughs> เพราะแต่ติดโดนแล้วเราเองอยากได้ใหม่อยู่
ติดไอ้ติดเพชรลำเพิ่นใส่รถ
แม่นติดเพชรลำเพิ่นแล้วก็สมโอที่ กวดใส่จักขวดหนึ่ง
ผมดีต้องสมโอที
เออ
ไปยังไง ไปหยุดโฆษณา
แลกแต่ซอยหมู่นี่ บรรยากาศพี่น้องในสำนักงาน
อายุพัดมากอยู่มากพี่น้องก็ อ้อยตายแล้ววะนี่เนาะ
ฮะ
ตอนเขาหนีไปอ้อยมันแรงน้องเลยตายเลย
เออ
ต้อง
แต่น้ำจานร้อยกัน หน้าเราจนน้ำแห้งเนาะ เปียมีไม่แห้งแล้งครับ
ตกก็ตกกันบ่ถึงน้ำ
เออ บรรยากาศพี่น้อง ในสำนักงานนะครับเป็นประมาณนี้ แดดจ้า เบิดแล้วบ่ฝน นะครับ เผาขยะ บรรยากาศในสำนักงานเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง จะเป็น เงียบๆอยู่นะครับทีมงานเรากลับบ้านกลับ ซองเบิดนะครับพี่น้อง ทีมงานเราก็กลับบ้านกลับช่องกันหมดนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เสี่ยอ๊อกกะ ถ่ายวนๆอยู่จังซี่ล่ะครับพี่น้องครับ
ฝนก็ตกให้หญ้างามพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ฝนตกให้หญ้างาม
หญ้างามครับ
หญ้ามันป่าหญ้าเฮาบัด
เออ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง บรรยากาศในสำนักงาน มื้อนี้ก็สิเงียบเงียบ สิเงียบเงียบเอาเนี่ย ว่าทีมงานก็กลับบ้านกลับช่องนะครับ มื้อนี้ 23 แม่นครับ มื้ออื่น
โมเดินทาง 24
24
คอนวอย
คอนวอย 24 ยามแลง เอาเจ้าตั้งยามเช้าบ่
ก็เลยเพิ่นบ้านว่าเดินทางฮอดแลงยาม 24 ไอ้เด้เพิ่นไปใส่สดทุกวัน
เออ
อยากให้ไปตั้งแล้วตะเวนนี่เพราะมันเป็นงานรอบป่าเนาะ
แม่น งานล้อมผ้า
ลงอยู่ที่ตรงพร้อมตะเวนเนี่ย
บัดนี้ โอ้ย จากกันโคราชไปอัน
100 200 โล บ่เกิน 200 โล
แม่นว่า โอ้ย จิบๆ ซั่นแม่น 200 โล
โคราช
เออ ว่าทีมงานเฮาก็แม่น 200 โลกับเคยผ่านมาแล้ว 200 กว่า
อ๋อ มันสิเลิกแต่เช้าอยู่ดอก
แม่น
สอดแจ้งคักบ่ได้ดอก
บ่เกินตี 4
ตี 4 บ่เกิน เก็บของแล้วบ่เกินตี 5 6 โมงก็โอเคแล้ว
สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะครับ ที่มากดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกนะครับ เดี๋ยวจั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ